ถ้าท่านอยากจะรู้ข่าวให้มากยิ่งกว่านี้นะครับผมอยากจะแนะนำให้ท่านเนี่ยเข้าไปชม เขาเรียกว่าไลฟ์สด
ไลฟ์สด
เป็นช่องของอาจารย์รัชตะ
ใน รัชตะค่ะ
ทอล์กนะครับผมช่วงเวลา 23:10 น.ไปจนถึง 1 นาฬิกาของทุกค่ำคืนนะครับ
นาฬิกาของทุกค่ำคืนค่ะ
แล้วช่วงกลางวันก็มีนะฮะ
มีค่ะ
เป็นรายการ
เวทีชาวบ้าน
เวทีชาวบ้านนะครับผมก็ขอฝากเอาไว้ด้วยข่าวสารครบวงจรครบเครื่องเรื่องข่าวจากอาจารย์รัชฏะ สมรทินกรครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์รัชตะ นะคะ
เราสองคนขอฝากเอาไว้ด้วยรายงานวันนี้จากขวัญพนารามินครับผม
เรากลับลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผมโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับโอ้โห